สวัสดีค่ะ วันนี้ไปเดินกับน้องหมาอีกเช่นเคยนะคะโอ้แดดแรงมากเลยวันนี้ หิมะก็ยังมีอยู่นะคะ ยังตกอยู่เลยนะคะ ไปค่ะ วันนี้หิมะก็ยังอยู่นะคะ ตกมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ แต่เมื่อคืนเนี่ย ไม่ตกนะคะ แต่ว่าอากาศมันเย็นนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราไปเดินน้องหมากันนะคะ แล้วเราไปเดินกับน้องหมาค่ะไม่ใช่ไปเดินน้องหมาเอ้ยพูดผิดพูดถูกค่ะ แล้วเราก็เดินไปคุยไปตามสไตล์ของเริงนะคะ ดูบรรยากาศข้างนอก แต่เราก็ไม่ค่อยกล้าเดินใกล้กับ เรียกว่ารั้วนะคะ เพราะว่ากลัวว่า น้องหมาจะวิ่งล่านกหรืออะไรอย่างนี้นะคะโหวันนี้อากาศดีนะคะ ไม่มีเมฆหมอกเลยนะคะ พอหน้าหนาวแล้วอากาศมันเป็นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าถ้าไม่มีเมฆมีอะไรเลยเนะ่ะก็จะบอกว่ากลางคืนเนี่ยอากาศจะโคตรหนาวเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันไม่มี มันไม่มีอะไรที่ปกคลุมความอบอุ่นไว้นะคะ มันเหมือนกับไม่มีผ้าห่มที่คลุมไว้ให้เราอุ่นนะคะ ถ้าวันไหนมีหิมะแล้วเมฆครึ้มๆนะคะ ทั้งวันกลางคืนนี้จะไม่ค่อยหนาว แต่ถ้าวันไหนมีหิมะนะคะ แล้วก็แดดเนี่ยอื้อหือท้องฟ้า สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ สีฟ้าไม่มีเมฆเลย แต่ลมนิดหน่อยนะคะ นั่นแหละ กลางคืนจะหนาวหนาวมากๆเลยนะคะ ดูนะคะอุ้ยวันนี้ย้อนแสงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเริ่มเปลี่ยนนะคะ นี่ค่ะ ย้อนแสงนิดหนึ่ง โอเคนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า เริงนะเริ่มต้นทำการเกษตรนะก่อนจะทำอ่ะเริงเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ แรกสุดเลยคือ เริงกับแฟนน่ะตกลงกันว่า เราจะทำการเกษตรแบบไหนนะคะ จะทำเพื่อเป็นอาชีพของเราไปเลย หรือว่าจะทำเป็นแบบว่าอาชีพเสริมนะคะ เล็กๆน้อยๆ เพื่อความสนุกเพื่อให้ได้อาหารที่ไม่มีสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยมากินนะคะ หรือว่ายังไงจะปลูกพืชหรือว่าเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้เราก็คุยกันนะคะ เรื่องกับแฟนเนี่ยตกลงกันแล้วว่าหนึ่งเรื่องอยากจะทำให้มันเป็นอาชีพไปเลยนะคะ เพราะว่าทดแทนอาชีพที่เริงลาออกมานะคะ แล้วก็สองเริงก็อยากเลี้ยงสัตว์ค่ะ เพราะว่าคิดว่าปลูกพืชน่ะ มันอาจจะง่ายนะคะ เริงก็คิดว่าคู่แข่งอ่ะมันคงจะเยอะ เริงก็ไม่อยากเอานะคะ เพราะว่ามันยากตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว เพราะว่าถ้าคู่แข่งเราเยอะนะคะ เราก็ต่อสู้ลำบาก ก็เลยมาลงกับว่าจะเลี้ยงสัตว์เนี่ย เราจะเลี้ยงแบบว่าสัตว์เนื้อหรือว่าสัตว์นม หรือว่าสัตว์เล็กหรือว่าไข่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ลูลู อีกสลัง บอกน้องหมานะคะว่าอย่าวิ่งไปไกล เบรกเบรกเขา เพราะว่าเขาเป็นน้องน้องหมาสีขาว แล้วตอนนี้หิมะก็สีขาวด้วยนะคะ ก็เลยต้องระวังนิดหนึ่งเอาละค่ะ กลับมาคืน หลังจากนั้นเริงกับแฟนก็ตกลงนะคะ กันว่า เราจะทำเอ่อจะทำแพะค่ะ แพะนมนะคะ แล้วเราเริงก็เตรียมตัวหลายอย่างจริง ๆ แล้วอ่ะ ความคิดของเริงก็คือว่า เริงจะทำเอ่อแพะนมสักสิบกว่าตัว แล้วก็เอามาทำไอศครีมนะคะ เล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำสบู่ทำโลชั่นอะไรอย่างเงี้ยทำคาราเมลนะคะ แต่ว่าสามีของเริงนะเขาไปฟังเพื่อนๆของเขาหลายคนนะก็บอกว่า เฮ้ย ถ้ามี you มีนมแล้วอ่ะ you ต้องทำชีสนะ เพราะว่าชีสน่ะ มันคือเขาเรียกว่าอะไรนะ masterpiece เลยนะ ถ้ามีนมแล้วทำชีสได้อะไรอย่างเงี้ยโหสามีก็หลงค่ะ เริงเริงต้องทำชีสนะ เริงต้องทำชีสนะ โอ้ยไอเราก็เนาะ เมืองไทยเรานะคะ เรากินชีสกันที่ไหนล่ะนะคะ แล้วกูจะทำยังไงวะ คิดในใจนะ เราก็เลยเข้า YouTube สิคะ นั่นแหละค่ะ เรียนรู้เตรียมพร้อมทดลองทำทำไม่รู้ว่าทิ้งไปกี่ batch แล้วนะคะทำในครัวนี่แหละค่ะ เล็กๆน้อยๆทำไปก่อนทำทำทำนะคะ นั่นแหละค่ะ คือการเตรียมตัวสำหรับตัวเรานะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำการเกษตรนะคะ ต้องเราต้องแน่วแน่ว่าเราจะทำเพื่อขาย เพื่อสนุกสนาน เพื่อเอ่อ relax ใช้ชีวิตแบบ slow life อันนี้ก็ว่าไปนะคะ ตัดสินใจให้แน่ๆ แล้วก็ทำลงไปเลย ส่วนอันที่สองก็หาดูนะคะ ว่าจะปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์แป๊บหนึ่งนะคะ ลูลู come here come here ไปแล้วนะคะ เจอเพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักมากเลย แกมีหมาอยู่ด้วยไอตัวนี้ก็อยากจะไป say hello หมาเขานะคะ เอาเลยค่ะ กลับมาคืนนะคะ อุ้ย แดดแรงๆนะคะวันนี้ แต่ดีมากเลยเพราะว่าจะได้รับดีวิตามินด้วย ค่ะ กลับมาคืน ออกไปทะเลแล้ว นั่นแหละค่ะ เตรียมตัว เตรียมตัวตัวเองให้พร้อม เตรียมหัดทำของที่เราอยากจะทำนะคะ แล้วก็หาความรู้ทุกอย่างที่หาได้เดี๋ยวนี้ YouTube นะคะ ดีมากๆเลย เริงก็หัดเรียนทำชีสจาก YouTube นี่แหละค่ะ เพื่อนๆก็ถามว่าเริงไปเรียนทำชีสที่ไหน ก็บอกว่า โอ้ University of YouTube นั่นแหละเธอ เขาก็หัวเราะกันใหญ่นะคะ แล้วก็นอกจากเตรียมเตรียมตัวเองแล้วนะคะ เตรียมตัวเองนี่เตรียมใจ เตรียมความรู้ เตรียมความพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ จากนั้นก็กับคู่ชีวิตค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเห็นด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้สำคัญที่สุดเลย คือเขาต้องเตรียมใจด้วย เพราะว่า สามปีแรกเนี่ย กว่าผลิตภัณฑ์มันจะอยู่ตัว กว่าเราจะเรียนรู้ ทำฟาร์ม ทำแพะนมเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันก็ต้องใช้เวลานะคะ เรียนผิดเรียนถูกมาหลายครั้ง กว่าจะลงตัว สามปีแรก บอกกับสามีเหมือนกันว่า สามปีแรกนี่ไม่ต้องรักกันนะ ไม่ต้องคาดหวังกับชีวิตคู่เยอะ ขอแค่ความเข้าใจก็พอแล้ว บอกเขาอย่างนี้นะคะ อุ้ยแดดแรงมากแป๊บหนึ่งนะคะ Come here. โห ไอตัวเล็กนี่ อ๋อ วิ่งมาแล้วนะคะ ไปตั้งไกลเลย Come อีโท stop stop sit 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 อะ ลูลู ไม่น่ารักเลย ดิกซี่ ดิกตี go วันนี้ วันนี้แดดแรงนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า เพราะว่าลมอ่ะ มัน มันตีหิมะข้างบนแล้วนะคะ หิมะมันจะแข็งแข็งเนี่ย ดิกซี่ ดิกซี่ เฮ้ย ครับ หู เนี่ย <laughs> หิมะข้างบนมันแข็งนะคะ คือเพราะว่าลมมันแรงน่ะ ก็พากันกินหิมะไปนั่นน่ะ เล่นกันไป Come come ลูลู อือหือ โอ้โห ตรงนี้ถึงเข่าเริงเลยนะคะ โอ้โห นี่นะคะ มันเป็นหลุม เป็นหลุม เป็นหลุมไปอย่างนี้เลย เพราะว่าข้างบนน่ะ มันจะแข็ง โอ้โห เจอนกแล้วนั่น เจอนก วิ่งแบบ เตียนเตียไฮตีนะ <laughs> เตียลิดเตียนเตีย อันนี้คุณป้า คุณยายข้างบ้านนะคะ น่ารักมากเลย แกก็ไปเดินกับน้องหมาทุกวัน หมาของแกตัวใหญ่นะคะ จะต้องแบบว่า พาไปเดินทุกวันเพื่อออกกำลังกาย แล้วมันเป็นเขาเรียกว่า อันนี้เริงจำไม่ได้นะพันธุ์อะไรแต่พันธุ์นี้ค่อนข้างดุนะคะ แต่แกน่ารักมากเลย แกบอกว่ามีอะไรก็บอกได้นะ เพราะว่าตอนนี้แฟนเริงจะมาทำงานประจำแล้วนะคะ จะมาทำเต็มเวลาที่ฟาร์มแล้ว แล้วสามีของคุณยายน่ะ แกเป็นคนแก่ที่เกษียณแล้ว แล้วก็ชอบทำเรื่องพวกเอ่อเครื่องจักรนะคะ แทรกเตอร์หรืออะไรทุกอย่างเนี่ย แกชอบ บอกว่าบอกได้เลย เดี๋ยวตาจะไปช่วยชอบมาก แกจะได้ไม่เหงาด้วยนะคะ สมัยแต่ก่อนเนี่ยตอนเริงมาทำฟาร์มใหม่ๆเนี่ย จะบอกว่าสมัยแต่ก่อนเริงทำฟาร์มใหม่ๆนะคะ ลูกๆยังเล็กเนี่ย บางทีคุณตาคุณยายเพื่อนบ้านเขาก็ ไปรับลูกที่โรงเรียนให้ โอ้โห แดดแรงมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ย แดดแรงมากเลยนะคะ เริงมองไม่เห็นกล้องเลย อันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาคุยต่อนะคะ เรื่องว่าเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะไปเริ่มทำการเกษตรหรือทำฟาร์มนะคะ เตรียมตัวเราแล้วต่อไปก็เตรียมตัวของทำความเข้าใจกับแฟนนะคะ อย่างเริงเนี่ย กับแฟนนี่ตกลงกันแล้วว่าสามปีแรกนี่ไม่ต้องหวังอะไรมากมายกับความสัมพันธ์นะคะ หมายความว่าไม่ต้องหวานแหววหรอก ไม่ต้องตั้งความหวัง เพราะว่าสามปีแรกเนี่ยกว่าเราจะได้เงินเนี่ย โอ้โห ยากลำบากนะคะ มันคือ มันคือบททดสอบนะคะ ทั้งบททดสอบตัวเราและชีวิตคู่ด้วยนะคะ ว่าเราจะทนกันได้ไหม แล้วเราจะทนกับงานที่ยากลำบากได้ไหมนะคะ อันนี้บอกไว้เลย แล้วก็เลยบอกกันว่าสามปีแรกนี่ไม่ต้อง ไม่ต้องรัก ไม่ต้องรักฉันนะ ขอให้เราทนกันให้ได้ ยากลำบากแค่ไหนก็ต้องจับมือทนกันไปนะคะ เพราะว่ามันคือบททดสอบ แล้วสามปีแรกเนี่ย รายได้ก็ยังไม่มี เขาก็ต้องทำงานประจำนะคะ รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในครัวเรือนทั้งหมด แล้วเราก็ต้องรับผิดชอบ งานฟาร์มที่เรากำลังเริ่มต้นนะคะกำลัง จะเริ่มทำเพราะว่าต้องทำให้มันอยู่ตัว ต้องหัดเรียนรู้ทุกอย่างให้ได้ภายในสามปีนี้นะคะ ฉะนั้นเมื่อเราเหนื่อยเขาเหนื่อย เรามีปัญหาเยอะแยะ เขาก็มีปัญหาเยอะแยะ คือความกดดันอ่ะมันมีทั้งสองฝ่าย ฉะนั้นเวลาพูดคุยกันนะบางทีนะ เล็กๆน้อยๆผิดหูแป๊บหนึ่งนี่โอ้โห มันอาจจะไปไกลเลยก็ได้นะคะ ฉะนั้นเราต้องคุยกับแฟนให้เข้าใจกันว่า ถ้าเรามีปัญหากันอะโปรโตคอลของเราน่ะชีวิตคู่อะต้องทำยังไง อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้ามันไปไม่รอดก็อย่าร้างกันก็มันไม่คุ้มนะคะ บางทีชีวิตน่ะ นะคะ มันคือต้องต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย อันนี้กับแฟนนะคะ ก็บอกเขาเลย อย่าคาดหวังนะคะ อย่าคาดหวังว่าจะมี อาหารอุ่นๆเมื่อกลับจากที่ทำงาน อย่าคาดหวังว่า บ้านจะสะอาดเรียบร้อยเหมือนผ้าที่พับไว้อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องคาดหวังเลย อันนี้เขาก็เข้าใจนะคะ แล้วนอกจากคู่ชีวิตเราแล้วก็คือลูกๆนะคะ เริงเนี่ยตอนเริงย้ายมาอยู่ฟาร์มเนี่ย ลูกชายกำลังเป็นวัยรุ่นนะคะ ส่วนลูกสาวนี่กำลังจะเริ่มต้นโรงเรียน นั่นแหละค่ะ คือลูกชายเขารู้สึกว่าเขาเป็นวัยรุ่นนะคะ เขารู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับเขาที่เขาต้องจากเพื่อน จากบ้านที่เขาเติบ เอ้ย ที่เขาเติบโตมานะคะ เพื่อนๆที่เขารู้จักกันตั้งแต่สมัยอนุบาลน่ะ จนถึงวัยรุ่นนะคะ เขาก็น้อยใจมาก เขาวัยรุ่นนี่เคว้งเลยนะคะ ลูกชาย แล้วเขาก็บอกอีกว่าเวลาเขาจะไปหาเพื่อนเนี่ย โอ้โห ต้องนั่งรถ นั่งรถเมล์ต่อรถไฟ แล้วก็ต่อรถเมล์อีกบางทีมันก็นานนะคะ เขาก็เลยท้อใจ แล้วเวลาตอนไปโรงเรียนตอนนั้นเขาย้ายโรงเรียนมา แล้วโรงเรียนที่เขาอะ ย้ายมาใกล้บ้านเริงที่ฟาร์มนะคะ เขาไม่ happy ก็ต้องย้ายกลับไปเรียนที่เดิม และช่วงนั้นแฟนก็ทำงาน ขับรถผ่านโรงเรียนเก่าก็คือว่า ต้องไปส่งลูกชายก่อน คือลูกชายนี่ ไปถึงโรงเรียนแต่เช้าก่อนที่โรงเรียนจะเปิดนะคะ แล้วก็กลับมาต้องกลับรอคุณพ่อมารับด้วย บางทีก็กลับเอง แต่เราก็บอกลูกว่า ถ้าคุณคุณแม่ไม่เริ่มตอนนี้นะ ไม่รู้จะเริ่มตอนไหน บางคนก็รู้สึกว่า เราเอาเปรียบลูกเกินไป แต่ว่า ถ้าเราเริ่มนะคะ ไอ้ตัวเล็กเขาก็ต้องเข้าโรงเรียน คือเมื่อไหร่มันจะ มันไม่พร้อมหรอกค่ะ ถ้าจะรอความพร้อมนะ คือเรื่องกับแฟนนี่ตัดสินใจเลยก็โอเคเลย เพราะว่าลูกๆเขาต้องมีชีวิตของเขานะคะ เราก็ต้องทำตัวเองให้มันเป็นหลักเป็นฐานก่อน นะคะ แล้วนั่นแหละค่ะ พอมาอยู่ฟาร์มแล้วอธิบายให้ลูกเข้าใจ แล้วก็ให้เขาเข้าใจว่า เราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ เราต้องทำให้นี้เอ่อต้องทำอันนี้ให้มันเดินไปด้วยกันให้ได้ ความรับผิดชอบในฟาร์มนะต้องช่วยกันนะคะ งานบางงานนี่มันน่าเบื่อนะคะ เขาก็ไม่อยากทำหรอก แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง เราก็ต้องช่วยกัน เพื่อให้ครอบครัวเนี่ยไปด้วยกันได้ นั่นแหละค่ะเป็นการฝึกเขาในตัวนะคะ เรื่องเข้าใจลูกนะ บางทีอยู่ในฟาร์มข้างนอกเนี่ย ยิ่งเรามีมีสัตว์นะคะ ฝนตกหิมะ ลงมันมืดนะคะ ก็ต้องออกไปให้อาหารน้องแพะออกไปให้ให้น้ำน้องแพะอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งหน้าหนาวอ่ะอย่างที่บอกแล้วอ่ะบางทีน้ำมันก็ มันไม่ไอ้นั่นนะคะ น้ำมันไม่ไม่ไหลอุ้ยน้องหมาวิ่งไปถึงบ้านแล้วนะคะ เจ้าของยังเดินอยู่นี่เลย คุยกับลูกๆเสร็จแล้วนะคะ ลูกๆเข้าใจนะคะ แล้วก็เขาก็ต้องยอมรับและก็ช่วยกันนะคะ และจากนั้นเรื่องก็ต้องทำความเข้าใจกับคุณแม่ที่อยู่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าคนที่เมืองไทยเขาจะคิดว่าเราอะอยู่เมืองนอกแล้วสบาย งานการก็มั่นคง สวัสดิการก็ดีทำไมต้องดิ้นรนนะคะ แต่คำที่ว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากนี่มันจริงนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีความสุขนะ ชีวิตเราทั้งชีวิตอะทำไมต้องไปเสียเวลาให้กับงานที่เราไม่ชอบนะคะ มันไม่มีความเรียกว่า create เลยเด้อมันทำให้เราไม่อยากมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ถ้าเราไม่ชอบงานนั้นนะคะโอ้ไอตัวเล็กวิ่งกลับมาคืน นั่นแหละค่ะ แล้วเพื่อนๆคนไหนที่ทำการเกษตรอยู่นะคะ มีความคิดที่จะเริ่มต้นทำการเกษตรทำฟาร์มเนี่ยเริงก็อยากฟังเหมือนกันนะคะ ประสบการณ์มาเล่ามาแชร์กันนะคะ เพื่อจะด้วยเพื่อเพื่อจะได้ช่วยกันนะคะคำแนะนำข้อติชมอะไรนะคะ เริงก็อยากรู้อยากฟังนะคะ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ เริงก็บอกแล้วว่าเริงอะมือใหม่นะคะ ก็ลองเอาไปคิดพิจารณาดูนะคะเผื่อใครนำไปใช้ประโยชน์ได้ก็ เริงก็ดีใจนะคะ ใครเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็ฟังแล้วก็ผ่านๆดูวิวหิมะไปเพลินๆก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ทนฟังนะคะ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ คลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะแดดแรงมากเลย หนาวแต่แดดโคตรแรงเลย โอ้ย โอ้ยใกล้จะถึงบ้านแล้ว น้องหมาวิ่งไปแล้ว โอ้ย โอ้ อันนั้นบ้านคุณยาย อันนั้นบ้านคุณยายที่มีหมานะคะ Hi Dixie กินหิมะอีกแล้ว หาอะไร Dixie อ๋อ ว้าว